คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแปลงดีทำเลเด่น หน้าแปลงชิดติดลาดยางคลอง22องครักษ์อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินคลอง22องครักษ์ชุดชิดติดลาดยางของเราทำเลดีๆ แบบนี้มีอีก 4 แปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้เรามี 4 แปลงสุดท้ายขนาด 400 ตารางวา ราคาเราเสนอขายอยู่ที่ 3,000 บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคุณลูกค้า ที่ดินแปลงดีทำเลเด่น 1 ไร่อยู่ที่1,200,000 บาท คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดีงามมากค่ะคุณลูกค้า ที่ดินชุดนี้จอมย้ำอีกครั้งนะคุณลูกค้าค่ะว่าเป็นที่ดินทำเลดีมากจริงค่ะคุณลูกค้า นอกจากว่าหน้าแปลงจะชิดติดลาดยางคือติดถนนดำแล้ว หลังแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ หลังแปลงของเรายังมีลำรางคูคลองสมน้ำมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะคุณลูกค้าท่านไหนที่มองหาที่ดินไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เอาไว้ทำเป็นบ้านพักในยามเกษียณ เอาไว้ทำแนวสวนเกษตร หรือว่าซื้อเก็บไว้ในอนาคตปลูกสร้างบ้าน แล้วก็หน้าบ้านของเรายังทำมาค้าขายได้เนื่องจากว่าติดถนนดำนะคุณลูกค้าเนาะชุดนี้ต้องเรียกว่าพิเศษจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีเพียง 4 แปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้ายังสามารถสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมเงื่อนไขง่ายค่ะคุณลูกค้าค่ะ พิกัดคลอง22องครักษ์ใกล้วัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินตรงนี้ต้องถือว่าเป็นพื้นที่มงคล เพราะว่าอยู่ใกล้แปลงนาสวนพระองค์ขององค์พระเทพนะคุณลูกค้าค่ะ ต้องเรียกว่าดินดำน้ำชุ่ม ที่ดินของ22องครักษ์4แปลงสุดท้ายชุดชิดติดลาดยาง คุณลูกค้า ช่วงนี้สามารถผ่อนได้แล้วก็วางดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 50,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ ซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ ซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักในยามเกษียณได้ แล้วก็ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ พิกัดของ22องครักษ์ บางสมบูรณ์ บางลูกเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูล หรือนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ